ก็สวัสดีค่ะ
ลบลบลบ
สวัสดีแม่ๆทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพลาย
ยายยายถอยยายถอย
แสงจันทร์ Channel นะคะ วันนี้มาให้ดู
ถอย ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ยเกะกะจะขวางทางลูก
รอบเช้าอีกรอบนะคะแม่ๆจ๋ามาดูน้องเสงนะคะ
ขวางจะขวางก็จะทำงานเลยยังไม่เสร็จเลยสายแล้ว
หลังจากที่ได้เล่นกับพ่อควานไปรอบหนึ่งแล้วนะคะแล้วพ่อควานก็ทำงานอยู่นะคะ
ย่างก็ยังไม่ได้เลย
ก็จะมาอ้อนพ่อควานเล่นอีกรอบนะคะ
เดี๋ยวดิ
ก็มาดูนะคะว่าเขา
ไอ้ก็จะทำงาน
เขาจะทำ ยังไงนะคะ ว่าจะทิ้งถึงพ่อควานถึงจะยอมเล่นด้วย
ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยว
ดูดูนะคะ
เดี๋ยวเสร็จก่อนนะครับ
ดูดูเขานะคะคุณแม่จ๋า
ไปไปลุกขึ้นลุกขึ้น
ดู <laughs> ขัดขวางการทำงานของพ่อควานด้วยนะคะ
จะได้เสร็จไหมวันนี้จะไม่เสร็จแล้ว
แล้วก็อ้อนพ่อควานเล่นนะคะ
วันนี้ไม่เสร็จสักทีหรอกครับวันนี้
นะคะ
สายแล้วครับนี่
ดูเขาทำนะคะแม่แม่จ๋า
นอนตั้งแต่เช้าแล้วครับโอนยังไม่เสร็จเลยครับ ตั้งแต่เช้าเลยโอนยังไม่เสร็จเลยดูนี่
ทำความสะอาดคอกนี้คือเกือบเป็นชั่วโมงแล้วนะคะแม่แม่จ๋ายังไม่เสร็จสักทีนะคะ เพราะว่า โดนลูกอ้อนแสงจันทร์ไปหลายรอบแล้ววันนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนแม่เดี๋ยวก็โดนแม่โบ๊ะเอาอ่ะเดี๋ยวก็ดูอ่ะ
ดูนะคะ
เดี๋ยวก็ดูก็โดนแม่โบ๊ะเอาน่ะ
ดูอ้อนนะคะ
ได้นะครับแบบนี้ แต่แค่นี้อยู่ใน
ดูเขาอ้อนนะคะคุณแม่จ๋า ไม่รู้ว่าอ้อนพ่อควานหรือจะอ้อนเข้าหาคุณแม่ลำไยก็ไม่รู้นะคะนี่ ทั้งสองสองทางเลยค่ะคุณแม่จ๋า
เออโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอาเลยเลยลำไยจัดการเลยจัดการเลยลำไย
ดูนะดูนะคะ ดูเขานะคะ
จัดการเลยลำไยลำไยเออดูตีสิเอ้าจัดการเลยลำไยเอ้า
ดูนะคะ ดูเซงก็ทำนะคะคุณแม่จ๋า
เอาเออน่ะ ลำไยจัดการเลยลำไย
โอ้ยเนาะ
โบ๊ทสักทีสิลำไย โบ๊ทสักทีดิ ปวดจริงๆครับผมเอ้ย เอ้ย
มามาอ้อนพ่อโอ้
ไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยก็จะทำขยะ
ใช้แผนแผนแผนนี้ไม่สำเร็จกะ
ไม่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 พูดหรอกไม่พูดหรอก
ก็มาต่อนะคะ
ไม่พูดแล้ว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 
มาต่อ มาดูมาชวนพ่อทำงานชวนพ่อเล่นนะคะ
ก็จะทำงานก็จะทำงานเออ
พอไม่สำเร็จก็ <laughs> มุ่งหน้ามาหาแม่ควานต่อ มาฟ้องแม่เลยว่าอ้อนพ่อไม่สำเร็จเลยแม่ ดูนะคะ
เดี๋ยวเออไปไหนมาไหนนี่อู้เอาจนต้น
ดูนะคะ
เอาจนต้น
เรียบเรียงเคียงแล้ว วนเวียนอยู่เนี่ยดูนะคะคุณแม่จ๋าดูดูดูเขาทำนะคะ คือจะมาหลอกให้พ่อควานเล่นด้วย
ไม่เล่น
เมื่อเช้าได้เล่นกันรอบนึงแล้วนะคะ
ดูด้วยนี่ นี่
ทีนี้ยังไม่หนำใจน้องเนาะ
ยังไม่เสร็จนะครับตั้งแต่เช้าเลยนี่ยังไม่ทอดกันยังไม่เสร็จเลย อยากเล่นครับไม่ใช่อะไรหรอกตัวเองเล่นแรงนะครับ พอเล่นเล่นด้วยก็
ก็พ่อกับแม่ก็อยากจะเล่นด้วยนะคะคุณแม่จ๋าแต่ดูเล่นแต่ละทีเนาะ
เดี๋ยวก็ดีด อ่ะ ได้ไหม เออเออเออเอา
ก็ดูดูดูเขาทำ
น่าจะได้ตรงนี้ฮะถ่ายรูปหน่อยอีกขั้นหน่อย เอ้ยตำรวจทำไมจะนั่งหน่อยไม่ได้หรอ เนาะดูดู
ดูดูนะคะ
มือหนูน่ะหนักเข้าใจไหมเวลาหนูมาปักข้อแต่ละทีนี่โป๊ะโป๊ะเลยนะ ค่อยเบาๆนะลูก
ดูนะ
ดู
ดู ดูก็ทำนะคะ
โอ้ให้ไปนอนเล่นด้วย นอนไม่ได้หรอกเดี๋ยวขี้แตกเนาะเดี๋ยวขี้แตก
ชวนพ่อเล่นนะคะ
โอ้ยมันไม่เสร็จนะนี่เดี๋ยวต้องยากไม่มี
กว่าจะทำงานเสร็จในแต่ละวันนี่ก็ คือจะประมาณนี้ทุกวันนะคะคุณแม่จ๋า
ดูจะโยนขาเลยจะยกขาเลยจะอ่อนเลยดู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 ดิดูดิโชว์นะโชว์โชว์ใหญ่เลยครับผมโชว์ใหญ่เลยอยากให้พ่อเล่นด้วยโชว์ใหญ่เลย
เออ อยากให้พ่อเล่นด้วยนะคะ
ดู ไม่เล่น โอ๊ย ไม่เล่น
<laughs> ก็หนูแรงเนาะ
โอ้
จับพ่อแต่ละทีนี่โอ้โห
ย ลูกพี่เอ้ย
ดูดูนะ
พ่อไม่เสร็จสักทีหรอกงานนี่เนาะ
ดูนะคะดูนะคะดูนะคะ
อาแสง
ก็จะประมาณนี้ถ้าไม่ยอมก็จะประมาณนี้ตื้อไปตื้อมาพอพ่อไม่ยอมมันก็จะโมโหนะคะก็เริ่มแรงนะคะคุณแม่
พอแล้วลูกพอแล้ว แต่ทีนี้ก็แรงนะครับ
ดูเขานะ
อ่ะ ชอบออกมาเต็มที่เลย
อ๋ออ๋อ
ขี่เด็กนึกวัตถุไอ้ช่าง โอ้ขี่
<laughs>
นี่นี่นี่อยากให้เล่นอย่างนี้ครับอยากให้เล่นแรงๆครับพี่แม่จ๋า แต่ดูเขานะครับฟันงวงฟันงาแต่ละทีพอควานจุกเลยนะครับ
ดูดูเขานะ ดูเขานะ เพราะว่าเล่นแต่ละทีก็ไม่ใช่เบาๆนะแม่แม่นะ
โอ้ยเหยียบติดขาดิปักขาเนี่ยโอ้ย
ดู
จะเสร็จพอดีเหรอ เดี๋ยว
มาพ่อมา
ทำงานก่อนลูกพี่ดู
มาพ่อ พ่อมาเล่นกับหนูก่อน
พอทำงานก่อนครับ
พ่อมาเล่นกับหนูก่อน
พอทำงานก่อน
<laughs> เร็วๆพ่อดูจับ
โอ้ย เนาะ
จับ
พอทำงานก่อนลูกพอทำงาน
กระชากกันแต่ละทีนี้พ่อควานเซเลยนะคะคุณแม่จ๋า
โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนไม่อยู่ด้วยแล้วไปที่อื่นแล้ว
<laughs> พ่อหนีแล้วพ่อหนีแล้วเอาเอาพ่อหนีแล้วแสง
ทำแล้วตรงนั้นไม่ทำแล้ว ทำไม่ได้แล้วตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวตามนะคะคุณแม่จ๋า ตามนะคะตามพ่อควานนะคะไม่ยอมกันง่ายๆนะคะวันนี้
มันต้อง
<laughs> ไม่ยอมกันง่ายๆนะคะดู
โอ้ย
ดูดูเขานะคะไม่มียอมกันง่ายๆนะคะ
ดู แม่แม่เอ้ยดูดูครับดูดูดูเคลียร์ดูเคลียร์ดูดูดูเคลียร์
บางทีก็ต้องถึงเขาว่าต้องโดนไม้เรียวด้วยด้วยนะคะแม่ดู พอพ่อเร็วๆ
มาเล่นแล้วโอ้ยหนีแล้วกลัวกลัว โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> ดูหนูนะคะแม่แม่จ๋า
แม่แม่ท่านใดอยากมาเล่นกับน้องก็มาเด้อนี่ต้องการเพื่อนเล่นอยู่ครับนี่
<laughs> ดูเขาดูเขานะคะ คือ เล่นเมื่อเช้ายังไม่หนำใจค่ะคุณแม่จ๋า
โอ้ย
ในทุกๆเช้าก็จะประมาณนี้ทุกเช้านะคะคือ
มันจะ มันจะเสร็จบ่นี่วันนี้นี่ไม่เสร็จหรอก
บางบางบางทีเราก็ต้องคือ
ดู เออดู
ไม่เลี้ยวให้น้องเลยค่ะคุณแม่จ๋าถ้าไม่งั้นก็คือไม่ยอมให้พ่อควานทำงานก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
กวนอยู่แบบนี้ค่ะนี่ก็ตั้งแต่เช้ามานี้ก็เกือบเป็นชั่วโมงแล้วนะคะแค่ทำความสะอาดคอกนี้ไม่เสร็จสักทีค่ะคุณแม่จ๋าเพราะว่าเจ้าป่วนของเรากวนพอพ่อควาน
โอ้ย โอ้ย เละหมดแล้วครับ
เก็บกวาดขยะมากองรวมกันน้องก็ อันนี้ออกขยายออกก็คือเล่นทำให้มันลื้อลื้อออก
เละ
ให้พ่อควานได้เก็บใหม่ก็คือไม่เสร็จกัน
โอ้ยแต่ช่วยกันพ่อไม่ว่าหรอกดูดูยกขานะแม่แม่ดูนี่แม่
<laughs>
ไม่เล่นแล้ว
เคยเคยเคยเล่นขี่หลังพ่อนะคะตอนเด็กๆเนาะ
โอ้ ย จะขี่หลังอะไรดูตัวเองสิกี่กิโลแล้วนี่ช่วงนี้นี่
<laughs> ตอนนี้คือพ่อพ่อรับน้ำหนักน้องไม่ไหวแล้ว พ่อเร็วๆหน่อย
เนาะ
<laughs> ดูก็ทำนะคะ
กี่กิโลแล้วดู
วันนี้ก็คงไม่ต้องเสร็จกันพอดีนะคะ
ไม่เสร็จหรอกวันนี้
พ่อหยุดก่อน <laughs> ดูนะดูนะคะแม่แม่จ๋า
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเด้อแม่แม่เอ้ยผมไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ยอม ไม่ยอมจริงๆด้วยนะคะ
ลาออกแล้วนะครับตำแหน่งนี้ ดูสิ อาแสงโอ้ยจะขี่อย่างเดียวแล้วคอนี่ครับ
ดูดูเขานะคะ โอ้ยเนาะ
เจ็บนะเด้อ หยุดเจ็บนะเด้อ
ดู ดูดูตามแล้วตามแล้วตามแล้วนะคะ สงสัยจะต้องโดนแม่เลียวอีกแล้วมั้งวันนี้เนี่ย
ตื้อไปทำไมเนี่ย รู้ว่าคนเล่นด้วยอยากจะตื้ออยู่เนาะ น่ะ
ไม่ยอม ไม่ยอมนะคะ
โอ้ยกางเกงมันจะหลุดนะอายเขาลูก
ถ้าถ้าถ้าเป็นทุกวันนี้คือ พอควานจะพูดว่าแม่แม่เรียกน้องไปหน่อย เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งมาหาแม่ควานนะคะ วันนี้ก็จะ พอควานไม่ไม่ไม่พูดบอกไม่บอกให้แม่ควานเรียกนะ
ต้องขอโทษด้วยแม่แม่จากคลิปที่พ่อควานลงเมื่อกี้แม่ควานเนาะมือสมัครเล่นดูดู
<laughs>
มือสมัครเล่นครับผมชวนทุกวิธีทางนะครับผมให้พ่อควานเล่นด้วยดู ดูทำทุกวิธีนะครับ ดู
เขาทำทุกวิธีทางนะคะ เพื่ออ้อนให้พ่อมาเล่นด้วย
เออดึงดึงดูดความสนใจ
<laughs>
ดู โอ้ย
เดี๋ยวก็เบียดไปหาแม่ลำไยแม่ลำไยตกตกใจเนาะ
ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย เออ จะเสร็จก็ไม่เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวเก็บแล้วพอแล้ว เดี๋ยวพอเก็บอีกรอบนึง
ดู
รอบเย็นนะ
พ่อเล่นกับหนูก่อนพ่อเล่นกับหนูก่อน
แม่เอ้ย ทำทุกวิธีทางดูสิ
<laughs> ดูดูนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ดูดูดูนะคะคุณแม่จ๋า
โอ้ย ขี่อย่างเดียวเลยหลังนี่ จะพังแล้วตัวพ่อนี่ ระบมไปหมดแล้ว
พ่อก็ตัวกระตีดเดียวนะลูก
แกจะสิเขาไม่จ่ายนะลูก โอ้ย
ดูนะ
ไม่ไหวพอ
ดูดูค่ะ
พอแล้วแม่
ดูค่ะ ดูนะคะแม่จ๋าดูดูดู
แสง ไม่เอาแล้ว
แสงเอ้ยพอแล้วลูกให้พ่อทำความสะอาดเสร็จก่อน
โอ้ย นี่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 ไม้เรียว นะ ดู
พ่อพ่อพ่อควานจับ
จากจากหนักเป็นเบาเป็นแม่จ๋าดู ดูทำเรื่องดู
พอพ่อควานทำท่าโชว์ไม้เรียวก็ดูทำท่าอ้อนอ้อนนะคะ
เห็นไม้เรียวนะครับเห็นเห็นตะขอนะครับดู ดู
ดู
เห็นตะขอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าไม่เห็นตะขอนี่
ก็จะเล่นแบบแรงๆดูดู
ยิ่งแรงขึ้นยิ่งแรงขึ้นเนาะ จากอันดับนี้ก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่ดูนะครับ
ดูนะคะ
ฉลาดเกินเกินแล้วเด็กคนนี้ ไม่อยากดูแล้ว
ดูนะคะ พอ พอควานทำท่าไม่สนใจนะคะก็
ดู โอ้ย
ดู
นอนทางนู้นก็นอนได้ไม่ต้องมากลิ้งมาทางนี้หรอกเจ้านาย เจ้านายน้อย
ดูนะคะ
เจ้านายน้อยเออ
เล่นกันก่อนพ่อครับเล่นก่อนนะคร
ไม่เล่นัแล้ว
บ เล่นก่อนนะคร
เจ้านายน้อัยเออ
บ แสงบอกเล่นก่อนนะครับ
นี่ นี่ถ้าถ้าถ้าเราหันหน้าไปเล่นกับเขาปุ๊บพูดดีกับเขาเขาก็เริ่มมาอีกแล้วเขาก็เริ่มเริ่มอีกแล้ว ถ้าเราไม่พูดเขาก็จะทำอย่างนั้น แสง แน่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 
ต้องต้องโดนเอ็ดกันอีกสักครั้งนะคะคุณแม่จ๋า
แน่แน่
เห็นไหมคะพอเห็นพ่อโชว์ไม่เลียว
อือหือ อือหือ
ก็จะถอย
อือ
ทีนี้ก็จะเข้ามาแบบอ่อนโยนกว่าเดิมนิดนึง
จะไม่ยกงวงขึ้นสูงแล้ว
เห็นไหม จะไม่ยกงวงขึ้นสูงแล้ว
เอ๊ะนั่งลงนั่งลงเลยเอ๊ะก่อนเอ๊ะก่อน เอ๊ะก่อนเนี่ยเพราะนั่งพอจะเล่นด้วยพ่อเก็บขยะเสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง เดินไปไปกวนแม่หนึ่งไปเออนะ
ทำไมจะมาฟ้องแม่เหรอเอาพ่อไม่ยอมเล่นด้วยเหรอลูก
ต้องมาฟ้องหรอก โอ้ย พ่อเก็บ ดู ตัวเองอะดูสิพุงโยแล้วดิกินวันละกี่หวีอะเอ้ย
<laughs> จากจากอ้อนแบบเบาๆพ่อไม่ยอมนะต้องอ้อนแบบรุนแรงแล้วค่ะแม่จ๋าบางทีดึงผมก็มีดึงหูก็มี ทำไมล่ะลูก พ่อเขาไม่ยอมเล่นด้วยเลย แม่ก็อยากเล่นกับหนูอยู่แต่หนูเล่นแรง
โอ้ยแม่ไม่ได้หรอกแม่กระดูกหักแล้วนี่แหละมันต้องทำอะไรแค่กอดก็กระดูกหักแล้ว
<laughs> แค่กอดแม่นี่แค่เอางวงมาอันนี้แม่นี่
แสงแสงแสง แสงดู
แม่ก็ระบมไปทั้งตัวแล้วลูก ดูนะคะดู
นี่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 พ่อจะเก็บขยะนี่นี่ พ่อจะเก็บขยะนี่รู้ไหม
นั่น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 
หือ
เห็นไหมพอพอพ่อบังคับก็ถอยนะคะคุณแม่จ๋า
เอาไหมนี่ หือเอาไหมนี่หือ
ทำท่ากลัวนะคะถอยนะคะ
เอาไหมนี่หือ
แต่ก็ไม่ยอมนะคะ
คนจะเก็บขยะนี่ไม่กวนจริงๆเลยยังไม่เสร็จนี่สายแล้วนี่ แดดก็ร้อนนะลูกพ่อไปตัดหญ้าแดดร้อนๆนี่ตายเลยนะ
วันนี้
หอบเลยแหละ เดี๋ยวแม่ก็ไม่เพิ่ง เป็นไข้ยังไม่ค่อยหายอยู่นี่ อย่าตามเลย
ตามตามตื้อพ่อนะคะ
จะเก็บก่อนนี่เดี๋ยวพ่อเก็บก่อน ช่วยกันเก็บหน่อยนะ
ตามตื้อพ่อนะคะ
โอ้ยขยะก็เยอะแล้วยังไม่ได้ขนไปใส่แป้งหญ้าเลยแม่ ไม่มีเวลาเท่าไหร่เลยนี่ครับผม
พ่อหยุดก่อน
จะหยุดได้ไงคนจะทำงาน
เดี๋ยว
ลบๆไม่ต้องไปเคลียร์หรอกขยะนั่นน่ะ
พ่อหยุดก่อน
เอาก่อนพ่อจะทำ
เล่นกับหนูก่อน เล่นกับหนูก่อน
เพราะจะทำงานครับลูกพี่
เล่นกับหนูก่อน
ขอร้องเนี่ยยกมือไหว้แหละครับยกมือไหว้แหละครับกันนาย
<laughs> ไม่ยอมกันจริงๆนะคะคุณแม่จ๋า
สุดยอดเลยครับผม
เอาดูดูเขาดูเขา
ดู
ดู
อืม
อ่อนพ่อนะคะ
อืม
พ่อหยุดก่อนเล่นกับหนูก่อนเล่นเป็นเพื่อนหนูก่อน
อืม พอเก็บขยะมันจะเสร็จแล้วลูกมันจะเสร็จแล้วเดี๋ยวนิดเดียว
ดู ดูเขานะคะดูเขาอ่อนพ่อ
ถอยถอยถอยยกขาถอย
ก็จะประมาณนี้ทุกวันค่ะคุณแม่จ๋า
ถอย ไม่เสร็จง่ายหรอกคุณแม่ ทุกวันมีกล้วยหลอกหน่อยครับผม
ทุกวันก็มีกล้วยหลอกเนาะวันนี้หมดอ้อยไปมัดหนึ่งแล้วค่ะถึงหลอกน้องเนาะ
วันนี้พ่อควาน หมดอ้อยไปมัดหนึ่งแล้ว
เก็บฟังคุณป้านี่ก็ใช้อ้อย
แต่ว่าพ่อควานยังไม่ได้ไปดูกล้วยเลย
หลอกให้น้องออกจากพ่อควานก็หมดไปมัดหนึ่งแล้วค่ะคุณแม่จ๋าวันนี้เนาะ
ถ้าไม่มีของกินก็อย่างนี้นะคุณแม่จ๋าจะตื้อพ่อควานเล่นกับพ่อควานอย่างนี้แหละทุกวันเลย
เหมือนเหมือนรู้ด้วยนะคะ
ก็
ว่าถ้าพ่อ พ่อทำความสะอาดเสร็จแล้วคือพ่อจะไม่อยู่แล้วเนาะ พ่อจะต้องออกข้างนอกแล้ว
ใช่ครับผมเพราะว่าเราต้อง คือคิดว่าตอนแรกจะเอาคุณป้าขึ้นป่าก่อนแต่ก็ให้เขาอยู่กับน้องก่อนเช้าๆเพราะควานไปตัดหญ้าก่อนครับผม พอกลับมาก็สิบเอ็ดโมงน่าจะประมาณนี้
ดูนะคะ
ก็ทำงานก่อนลูกทำงานก่อน
ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะคะ ที่อยากจะเล่นกับพ่อ ดูนะคะดูนะคะ
ดู เอา
ดูนะคะเอาเอา เล่นเป็นเพื่อนก่อนแป๊บนึง <laughs>
กระชากทีเดียวกระชากทีเดียวตัวพ่อปิวเลย
กอดกอดพ่อทีนึงนี่เวียง
อะไรอย่างนี้เยอะ
โอ้ยเนาะ
ไม่เอาแล้ว
กอดพ่อทีนึงนี่ก็โห
มันเลื่อน
พ่อนี่กระเด็นเลยนะลูก
ดูดูเอาอีกแล้ว
ยาวอีกแล้วนะคะ
อ่าไปไปไปนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนะ
นอนลงเตี้ยนอนลงเลยนอนลง เอ๋เร็ว
อยากเล่นนะคะ อยากเล่น
เอ๋เร็ว
คือชอบชอบจริงๆค่ะ ถ้ามีพ่อมาเล่นด้วยนี่จะ
เตี้ยนอนลงนอนลง นอนลงเลย
จะมีความสุขมากนะคะ แต่
ตีนอนลงตีชอตีชอ
ก็คือ เราก็ไม่มีเวลาได้อยู่กับน้องตลอดทั้งวันนะคะแม่จ๋า
อุ้ยจ่าเดี๋ยวกำพุงด้วย กำพุงด้วย กำพุงด้วย
มีความสุขมาก
พอแล้วแม่ ไม่เก็บแล้ว พอหยุดหยุดหยุด หยุดกินแล้วนะ พอละเดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อนลูกมันร้อนแล้วลูกแดดวันนี้แดดจ้าเลยคุณแม่จ๋า
สำหรับวันนี้เราก็ให้ดูความน่ารักของสองพ่อลูกกันแค่เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋า
เฮ้ย
ก็
โอเคขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับคุณแม่ก่อน
ฝากแม่แม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะคะ
เออช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณแม่จ๋า บ๊ายบายขอบคุณครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวไปตัดหญ้าดู จะช่วยอะไร
สวัสดีค่ะ